พบกับสืบสต็อก Sherlock Hoon หุ้นน่าสืบในวันที่ 15 กันยายน ราคาหุ้น rebound ต่อเนื่อง 3 วันทำการ รวม 16% ฟื้นตัวจากช่วงพักฐานได้สำเร็จ แม้ว่าจะมีปัจจัยกดดันกองทุนต่างชาติลดการถือหุ้นอย่างมีนัยสำคัญ อีกทั้งนักวิเคราะห์บางค่ายเริ่มปรับคำแนะนำเป็นขายบ้างแล้วก็ตาม ราคาหุ้นที่เราตามสืบในเช้าวันนี้เปิดบวกเล็กน้อยที่ 64 บาท 75 สตางค์ก่อนที่จะขยับขึ้นไปแตะ 65 บาท 75 สตางค์หรือบวกขึ้นมาประมาณ 1.5% ด้วยมูลค่าการซื้อขายในช่วงสายของเช้าวันนี้ราว 700 ล้านบาท และติด 1 ใน 10 ของหุ้นที่มีมูลค่าการซื้อขายสูงสุดบนกระดานหุ้นไทย เรากำลังพูดถึงหุ้นบริษัทคาราบาวกรุ๊ปจำกัดมหาชน หรือว่า CBG เป็น holding company เจ้าของแบรนด์เครื่องดื่มชูกำลังคาราบาวแดง ผลการดำเนินงานของ CBG ในปี 58 โดดเด่นด้วยกำไรสุทธิสูงถึง 1,200 ล้านบาท โต 27% จากปี 57 ส่วนครึ่งแรกของปีนี้ทำกำไรสุทธิได้ 768 ล้านบาท โตขึ้นมา 15% จากช่วงเดียวกันของปีก่อน ตามยอดขายที่เพิ่มขึ้น แต่ประเด็นสำคัญก็คือ ราคาหุ้นในปัจจุบันเหมาะสมหรือไม่เมื่อเทียบกับพื้นฐานของบริษัท เพราะหากดูจากบทวิเคราะห์ให้ราคาเหมาะสมแตกต่างกันมาก สูงสุดให้สูงถึง 85 บาท ขณะที่ต่ำสุดให้เพียง 54 บาทเท่านั้น บล. AEC ให้ราคาเหมาะสมสูงถึง 85 บาท โดยคาดการณ์ว่ากำไรสุทธิในปีนี้จะโต 20% ส่วนปี 60 และปี 61 จะโตเฉลี่ยปีละ 26% ทั้งจากการรุกตลาดในประเทศและตลาดอังกฤษ ขณะที่บล.ทิสโก้ให้ราคาเป้าหมายไว้เพียง 54 บาท ระบุว่าราคาหุ้นรับรู้ประเด็นการตั้งบริษัทร่วมทุนในอังกฤษเพื่อรุกตลาดส่งออกไปแล้ว นอกจากนี้ยังมีอีกหนึ่งประเด็นที่ไม่ควรมองข้าม นั่นก็คือจากข้อมูลล่าสุดของการปิดสมุดทะเบียน พบว่านักลงทุนต่างชาติถือหุ้นเหลือเพียง 20% จากเดิมที่เคยถือด้วยสัดส่วน 35% ซึ่งผู้บริหารเองก็ออกมายอมรับว่าเป็นแรงขายทำกำไร ส่วนสัญญาณทางเทคนิคเมื่อสืบจากนักวิเคราะห์บล็อก UOBK เหียน สิทธิพรเจนในเมือง มองว่าสัญญาณทางเทคนิคของหุ้น CBG ยังคงดูดีอยู่ แม้ว่าจะพักฐานในช่วงก่อนหน้า โดยสามารถซื้อเก็งกำไรในกรอบการลงทุน 1-2 สัปดาห์ได้ที่แนวรับ 65-64 บาท เพื่อลุ้นไปขายที่แนวต้าน 71-72 บาท โดยมีจุดขายตัดขาดทุนที่ 63 บาท